พวกเราชาวอาชีวศึกษา นำพาพัฒนาปวงชน
ปัจจุบันประเทศไทยให้ความสำคัญกับการศึกษาสายวิชาชีพเป็นอย่างมาก เนื่องจากความต้องการด้านแรงงานของประเทศสมาชิกอาเซียน มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น การศึกษาในระดับอาชีวศึกษาจึงเป็นแหล่งผลิตบุคลากร และแรงงานฝีมือที่สำคัญของประเทศ ที่จะช่วยเติมเต็มความต้องการของตลาดแรงงาน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่ประชาคมอาเซียน วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถนนพาณิชยการธนบุรี แขวงท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร มีภารกิจในการจัดการศึกษาสายอาชีพ เพื่อผลิตกำลังคนที่เป็นพลังคุณภาพ ในการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและภูมิภาค ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นจัดการการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิต และทักษะการจัดการให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน มีความหลากหลายและยืดหยุ่นในการรับผู้เรียน ทั้งในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และหลักสูตรปริญญาตรีสายเทคโนโลยี หรือสายปฏิบัติการ ด้วยความเชื่อที่ว่า หากผู้เรียนได้เรียนในสิ่งที่ถนัดและสนใจ ก็จะสามารถเรียนได้ดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จในการศึกษามากขึ้น โดยเปิดสอน สี่ ประเภทวิชาดังนี้ หนึ่ง ประเภทวิชาคหกรรม สอง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ สาม ประเภทวิชาศิลปกรรม สี่ ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หลักสูตรที่เปิดสอน หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช เป็นหลักสูตรที่รับผู้สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนระดับฝีมือ ให้มีความชำนาญในวิชาชีพดังนี้ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ สาขางานธุรกิจดอกไม้และงานประดิษฐ์ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ สาขางานคหกรรมเพื่อการโรงแรม สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาการออกแบบ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาการถ่ายภาพและวีดิทัศน์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เป็นหลักสูตรที่รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หรือมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญ เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนระดับผู้ชำนาญการเฉพาะสาขาอาชีพ ดังนี้ สาขาวิชาการบริหารงานคหกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาการถ่ายภาพและมัลติมีเดีย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สาม หลักสูตรปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ เป็นหลักสูตรที่รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และเป็นพนักงานในสถานประกอบการเข้าศึกษาต่อเนื่องอีก สอง ปี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารต่อเนื่อง และเพื่อรองรับการขาดแคลนกำลังคนอาชีวศึกษาในสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศ จึงได้เปิดสอนหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมและชุมชน ในสาขาวิชาเฉพาะทางดังนี้ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น มีระยะเวลาในการเรียนตั้งแต่ สามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และหลักสูตร หนึ่งร้อยแปด อาชีพ เปิดการสอนตามวาระโอกาสต่างๆ เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับประชาชน หลักสูตรทวิภาคี เป็นการจัดการเรียนการสอนร่วมกับภาคเอกชนที่ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างกำลังคนให้มีคุณลักษณะตามที่สถานประกอบการต้องการ พร้อมทำงานได้ทันที หลักสูตรทวิศึกษา เป็นการเรียนควบคู่กัน ทั้งสายสามัญและสายอาชีพ เพื่อเตรียมกำลังคนให้มีทักษะฝีมือ พร้อมที่จะศึกษาต่อหรือทำงานได้ทันที การศึกษาในระดับอาชีวศึกษา จะเน้นการฝึกปฏิบัติ มีรายได้ระหว่างเรียน มีงานทำทันทีหลังเรียนจบ มีความก้าวหน้าในอาชีพ ได้รับเงินเดือนและค่าตอบแทนตามสมรรถนะวิชาชีพ ขณะเดียวกัน ผู้เรียนอาชีวศึกษาจะได้รับการสร้างเสริมให้แกร่งกล้าในทักษะวิชาชีพ ควบคู่กับความมีจิตอาสา โดยมีโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน เป็นแหล่งฝึกปฏิบัติจริง ที่ผู้เรียนอาชีวศึกษาจะได้เรียนรู้ทักษะชีวิตไปพร้อมๆกัน และเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์เพิ่มเติม ทางวิทยาลัยได้จัดโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงานนอกสถานที่และสถานประกอบการ โครงการปลูกจิตสำนึกและปรับพฤติกรรมของผู้เรียนและบุคลากร ด้วยระบบคุณธรรมนำวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเป็นคนดีและมีคุณภาพ กิจกรรมชมรมวิชาชีพและอื่นๆ ด้วยการส่งเสริมและมุ่งเน้นทั้งการเรียนและกิจกรรมต่างๆอย่างมากมาย จึงทำให้วิทยาลัยได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่อง เช่น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ ห้องเรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางคอมพิวเตอร์กราฟิกมัลติมีเดีย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ ห้องเรียนรู้เฉพาะทางดอกไม้สด แผนกวิชาคหกรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก รางวัลระดับเหรียญทอง สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา ผลงานสิ่งประดิษฐ์น้ำเมี่ยงลูกเดือย รางวัลส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ประกวดการจัดพานขันหมากเอก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพ เย็บร้อยค่อยจีบ ประดิษฐ์ใบตอง ระดับชาติครั้งที่ห้า และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรียังให้ความสำคัญกับผู้เรียน ด้วยการดูแลให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุข โดยการสร้างแรงจูงใจ จึงเกิดความพึงพอใจ ด้วยระบบอาจารย์ที่ปรึกษาให้คำปรึกษาแนะนำให้ได้ความรู้สึกเสมือนบ้านที่แสนอบอุ่น จริงใจ การพัฒนาสถานศึกษาให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ดังปรัชญา เร่งศึกษา หาความรู้ เชิดชูความดี มีคุณธรรม ประเทศจะเจริญก้าวหน้าได้ ต้องมีผลผลิตที่มีคุณภาพ ผลผลิตที่มีคุณภาพมาจากกำลังคนที่มีคุณภาพ กำลังคนที่มีคุณภาพมาจากการจัดการอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง